สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมช่างพีครับแตรด่วนพระนครสังกัดสนั่นกรุงนะครับ วันนี้เรามีตัวเจ้าแตรนะครับแปดเสียง ก็คือมีแปด แปดนะฮะแปดปุ่มให้เลือกเลยแปดปุ่มให้เลือกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีมานะครับเป็นชุด solenoid valve เขาอยู่แล้วนะครับ มีระบบอะไรแล้วก็มีกล่อง control มาให้อยู่แล้วนะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวเนี้ยนะครับเป็นสายหกมิลนะครับ ต่อมีลมเข้าดังเลยครับ ไม่ต้องกลัว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อ วิธีการต่อเขาจะมีสายนะครับ สายดำสายแดงก็คือบวกลบแค่นั้นเองครับ แล้วก็มากดที่รีโมทคอนโทรลเขา ครับ ตอนนี้มันทำงานแล้วนะครับ แต่แค่มันไม่มีลม นะครับผมก็มาเดี๋ยวดูกัน ว่า ตุ่มที่เรากดไปแล้วมันยังไม่มีเสียงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะชมเสียงนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ เห็นไหม นี่ครับประมาณนี้ครับ ส่วนใครที่อยากฟังเสียงนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาแท็กให้ครับ